อ่าวันนี้เราก็ ถึงเวลาเก็บกล้วยไข่กำแพงเพชรเนาะ เนี่ยกล้วยไข่กำแพงเพชรเนี่ย มันจะไม่ค่อยเป็นโรคเนาะเพื่อน มันแข็งแรงทนทานอ่ะก้านเกินแข็งโป๊กเลยอ่ะเนี่ย มันดูดิ เนี่ยต้นแข็งแรงมันไม่เป็นมันไม่ค่อยเป็นโรคตายพาย ตายพายอ่ะเพื่อนเห็นปะ เนี่ยมันไม่เป็นเลยนะ ออกมากี่กอกี่กอก็ไม่เป็นนะครับ นะครับ เนี่ยสังเกตทำไมกล้วยมันแก่ไงก็เนี่ยครับเพื่อนตรงเนี้ย ตรงที่มันติดกับงวงงวงมันเนี่ย เนี่ยมันจะเหี่ยวอย่างเงี้ยเพื่อนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยกล้วยไข่เนี่ย มันจะเป็นจุดอย่างเงี้ยเป็นสัญลักษณ์ของเขาเลยคือแก่จัดนะ นะครับเนี่ยนกมันมาจองเลยเพื่อนเห็นปะ นะครับ ของเราสวนเราอ่ะมัน มันปลอดสารสารพิษนะเพื่อนนะไม่มียาฆ่าหญ้าเพื่อนดูที่หญ้ารกไปหมดอ่ะนะฮะผมใช้ตัดเอานะแล้วก็ ไม่มียาฆ่าแมลงด้วยอ่ะ confirm ไม่มียาฆ่าแมลงไงเนี่ยทุเรียนมันกินใบแล้วเพื่อนเห็นปะ เนี่ย เนี่ย มันซัดใบทุเรียนผมแล้ว แต่มันก็เป็นอย่างเงี้ยทุกต้นไอ้ต้นนู้นอะที่ปลูกมาสองปีมันก็ซัดอย่างเงี้ยเพื่อน ก็ไม่เห็นมันเป็นอะไรเลยเพื่อน ซัดก็ซัดไป นะครับเพราะตอนเนี้ยระบบนิเวศมันเริ่มลงตัวแล้วมันจะมีแมลงที่ ที่มันกินแมลงด้วยกันอะไอ้แมลงที่มันมากินใบมันก็จะโดนแมลงที่ มันกินแมลงทีนึงนะครับผมนะ นะครับโอเค ผมก็มีความสุขนะเพื่อนที่ได้ตัด เอาไปให้บุคคลอันเป็นที่รักอะ่ะผมคิดว่าคนทำเกษตร ก็เหมือนกันทุกคนแหละถ้าเรา สร้างอาหารดีๆใช่ไหมแล้วเราไปมอบกับ คนที่เรารักอะ่ะ ที่เป็นกัลยาณมิตรกับเราเป็นเพื่อนเราอะไรเงี้ยนะ ให้เขาทานแบบ ผลไม้ที่ดีอ่ะเราก็มีความสุขแล้วนะผมไม่ได้หวังอะไรเลยนะพี่ผมพูดย้ำทุกคลิปนะผมไม่ได้หวังอะไรจากเขา ผมแค่เออ ให้เขาแล้วผมมีความสุขแค่นั้นพอนะครับผม ก็ ลาไปด้วยกล้วยไข่กำแพงเพชรนะนี่สวนเราก็ นี่สองปีนะพวกต้นไม้ผลนะสองปีแต่ไม้ป่าที่เห็นตรงนู้นนะคือสามปีนะนะครับ มันก็เริ่มจากก้าวทีละก้าวกินข้าวทีละคำนี่แหละครับผม นะฮะผมตัดแล้วนะครับผม สวัสดีครับมีมือเดียวต้องขอลาเลยนะครับผม ตัดแล้วลาเลยนะฮะ อื้อหือ อื้อหืออื้อหือ อื้อหือเอาละพอ โอเคบายครับสวัสดีครับ